นี่แก๊งทิชชู่ค่ะ กลับมาแป๊บเดียวเอง ดูฝีมือนะคะ นี่ จริงๆก็รู้นะว่าใครเป็นคนนำอ่ะ คาบไว้นะลูกนะ สนุกกันใหญ่เลย4คนครบแก๊งเลย ใช่ไหมคะ ครบแก๊งเลย มีตังนำอีกแล้ว ใช่ไหม มินิ ตามพี่เหรอคะ ฮะ เอากับเขาด้วยเหรอเราอะ หลับ โอ้โห หลับใส่ด้วย MaleeMiki ครบเลยค่ะ 4คน 4ตัวสิ จัดสักกองใหญ่เลย ต่อไป เดี๋ยวจะต้มให้กิน ชอบที่ชั่วลูก หืม ข้าไปนะคะ ข้าไปเรื่อยๆนะคะ สนุกสิ น่าสนุก น่าสนุกเหมือนตอนเล่นไง มินิ มินิเป็นอะไรคะ มินิหลับได้ด้วยเหรอ ฮะ โดนทำโทษอยู่หลับเหรอ โอ้โห โยก โยก โดนทำโทษอยู่ค่ะลูก อย่างนี้ก็ได้เหรอ ฮะมินิ อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย โอ้โห มิกิก็จะหลับเหรอคะ อ๋อ ดีจังเลย การทำโทษคือยานอนหลับแล้วลูก สุดยอดเลย